Hello Ganss X S เก้าสิบแปด T keyboard ใน layout แบบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์มาพร้อมราคาแบบจับต้องได้ แถมด้วยลูกเล่นแบบจัดเต็มสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Knob ไฟ RGB backlight พร้อมจอที่สามารถถอดออกได้ จะดียังไง และก็น่าสนใจไงบ้าง วันนี้นุกจะพาทุกคนไปดูรีวิวพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนและคลิปนี้นะคะ นุกก็ไปสอย keyboard มาจากทางร้าน Big Penguin ตัวจริงเรื่อง keyboard มาอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าตัว Hello Ganss X S เก้าสิบแปด T ซึ่งตัวนี้บอกเลยนะคะว่าน่าจับตามองและก็คุ้มค่ามากๆ ด้วยความที่เขาตอบโจทย์ในแง่ของการใช้งานบนหลากหลายอุปกรณ์ พร้อมด้วยลูกเล่นที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแบบ fully customizable ตัวหนึ่งเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า เปิดมาเนี่ยนะคะ บอกเลยค่ะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาทำสีสันของกล่องออกมาได้น่ารักมากๆ ชั้นแรกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของตัว keyboard แต่ว่าเสร็จแล้วอย่าเพิ่งทิ้งกล่องนะ เพราะว่าข้างใต้เนี่ยเราจะเจอกับอีก layer นึงเป็นชั้นกระดาษแบบนี้ ซึ่งข้างในเนี่ยเขาก็จะรวบรวมมาอุปกรณ์แล้วก็accessory อื่นๆ ที่จำเป็นต่อการใช้งานเอาไว้ให้ทั้งหมดแล้วค่ะ ข้างในเนี่ยมีของแถมมาเยอะมากๆ ถ้าใครเคยใช้ตัว Hello Ganss ก็จะรู้ว่าเรื่องของแถมเนี่ยจัดเต็มสุดๆ ชิ้นแรกเนี่ยนะคะก็จะเป็น คิว อาร์ code สำหรับสแกนลงทะเบียนรับประกันสินค้า พร้อมด้วยคู่มือการใช้งาน และที่สำคัญเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลด software มาปรับแต่งเพิ่มเติมได้ด้วย และที่นุกชอบมากๆเนี่ยก็คือเขาจะมีการแถม Keycap ชุดใหญ่มาให้แบบจัดเต็มเลยค่ะ เราสามารถเอาไปใช้กับ keyboard อื่นๆได้เลย ตัวสายชาร์จเนี่ยนะคะ ก็จะมาเป็นสายถักสีขาวแบบเรียบๆ หัวการเชื่อมต่อจะเป็นแบบ ยู เอส บี A to Type C ตามแบบฉบับ keyboard ทั่วๆไปค่ะ สวิตช์แล้วก็ Keycap Puller จะมาเป็นแท่งเดียวกันแบบ two in one แบบนี้เลย และสุดท้ายเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีในส่วนของ Extra Switch แถมมาให้ด้วย เผื่อว่าใครทำขาหักขางอก็จะได้มีเปลี่ยนค่ะ และแน่นอนค่ะว่าที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้าตัว Hello Ganss X S เก้าสิบแปด T ของเรานั่นเอง keyboard เนี่ยนะคะก็จะมีตัวฝาครอบกันฝุ่นเป็นพลาสติกแบบนี้มาให้ด้วย อันนี้มีประโยชน์มากเวลาไม่ใช้ก็สามารถปิดเอาไว้ได้นะคะ รุ่นนี้เนี่ยจริงๆเขามีหลายสีให้เลือกมากๆ แต่สีนุกเลือกมาก็เป็นสีเขียวสดใสแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วสีหลักๆของเคสเนี่ยก็จะเป็นสีขาวแล้วก็สีดำ จะไปแตกต่างกันก็ตรงที่สีของ Keycap ซะมากกว่า สีเขียวแบบนี้นะคะ จะเรียกว่าสี จี จี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ รุ่นนี้เนี่ยนะคะจะมาใน layout แบบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์มีทั้งหมด เก้าสิบแปด ปุ่ม พร้อมด้วย knob และก็ตัวจอ ที เอฟ ที อีกหนึ่งตัว ซึ่งเป็น layout ที่ต้องบอกว่าตอบโจทย์ทั้งในแง่ของการทำงานแล้วก็เล่นเกมเลยค่ะ เพราะว่ายังคงมีในส่วนของทั้ง F-roll แล้วก็ numpad อยู่ นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ความรู้สึกแรกเนี่ย นอกจากสีสันที่มันช่างโดดเด่นสะดุดตาแล้วนะคะ น้องคนนี้ยังค่อนข้างตอบโจทย์ในแง่ของการพกพามากๆ ด้วยน้ำหนักที่เบาไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครต้องการพกไปทำงานนอกบ้าน ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ เพราะวัสดุของเขาเนี่ยทำมาจากพลาสติกทั้งตัว ในแง่ของตัววัสดุก็ถือว่าดูดีนะคะ บริเวณ bottom case มีการติดฟิตยางกันลื่นมาให้เรียบร้อยครบทุกด้าน นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถปรับองศาการพิมพ์ได้ ด้วยตัว Two Stage Feet ที่เขามีมาให้ด้านหลังด้วยค่ะ ซึ่งจะช่วยให้เราพิมพ์นานๆ และก็ไม่เมื่อยมือนั่นเองค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่หาไม่ค่อยได้จาก keyboard ในเคสอลูมิเนียมนะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะ เขายังทำช่องสำหรับเก็บตัว wireless dongle ออกมาได้ดีมากๆ เพราะว่ามันซ่อนอยู่บริเวณใต้ feet เลย ใครที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลว่า เอ้ย มันจะหลุดหรือว่าหล่นหายไปไหนหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยล็อกไว้แน่นหนาเลยค่ะ พอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่บริเวณซ้ายมือด้านบน ฉะนั้นใครที่จะใช้กับ coil cable เนี่ยก็ต้องลองกะขนาดดูดีๆนะคะ บริเวณด้านข้างเนี่ยก็จะมีเป็น toggle switch สำหรับปรับเปลี่ยนโหมดการเชื่อมต่อ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยสามารถปรับได้ทั้งหมด สาม โหมดด้วยกัน Bluetooth เสียบสาย และก็ไร้สาย สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองค่ะ ไฮไลท์เด่นๆของรุ่นนี้เนี่ยนะคะ ก็อยู่ตรงที่เจ้าจอ TFT ขนาด หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นิ้วนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะคะ นอกจากจะสามารถ display ตัวไฟล์แอนิเมชันเคลื่อนไหวได้แล้วเนี่ย ยังสามารถใช้ในการตั้งค่าโหมดต่างๆของ keyboard ได้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็น all in one ในจอจอเดียวเลย ซึ่งความว้าวนะคะ ก็คือในเรื่องของสีสันเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะชัดและก็สีสดมากๆ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีเป็นปุ่ม knob แบบแนวตั้ง สามารถใช้ปรับเพิ่มลดระดับเสียงได้ตามปกติ ส่วนปุ่มเล็กๆ สอง ปุ่มตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นปุ่ม Page Up แล้วก็ Page Down ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใช้ ก็สามารถไปตั้งค่าให้เป็นปุ่มอื่น ผ่าน software ของเขาเองได้ด้วยนะคะ ตัวจอ TFT ของเขาเนี่ย นอกจากจะมาในขนาดแบบใหญ่จัดเต็ม สีสดภาพชัดแล้ว เขายังสามารถถอดออกได้ด้วยนะคะ และหลายคนอาจจะงงว่า เอ้ย แล้วจะถอดออกไปเพื่ออะไร ตรงนี้นะคะ เราสามารถถอดออกแล้วก็ใส่สวิตช์เข้าไปแทน พร้อมกับ Keycap แล้วก็ไปตั้งค่าให้กลายเป็นปุ่มอื่นๆที่เราต้องการได้ เรียกได้ว่าใครที่เบื่อจอเนี่ย ก็สามารถกลับมาใช้งานเป็นปุ่มปกติได้นั่นเองค่ะ ความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะคะ ก็อยู่ตรงที่ว่าเขาทำช่องมาสำหรับให้เราสามารถถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้ด้วย บริเวณด้านหลังก็จะมีเป็นฝาปิดเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ ความจุแบตเตอรี่แบบเดิมๆที่เขามีมาให้เนี่ยจะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหมนะคะ นุกแนะนำว่าใครที่อยากใช้ได้ยาวๆเนี่ย ก็ปิดตัวไฟ RGB กับตัวจอไว้จะดีกว่าค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ เขาก็ออกแบบมาเพื่อให้เราสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้ เผื่อว่าเกิดแบตเสื่อมขึ้นมาหรือว่าอยากได้ความจุเพิ่มนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ในส่วนของตัวดีไซน์ภายนอกเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดูดี และก็ตอบโจทย์การใช้งานจริงมากๆ คราวนี้นะคะ เรามาดูdetail ในเรื่องของส่วนประกอบอื่นๆกันบ้างดีกว่า เริ่มที่ตัว Keycap กันก่อนเลยนะคะ Keycap อันนี้นะคะจะมาในแบบ Cherry Profile Profile ที่เราคุ้นเคยกันดี ผิวสัมผัสจะค่อนข้างเรียบนะคะ แล้วก็ใช้วัสดุเป็นแบบ PBT Double Shot ค่ะ ซึ่งตัว Double Shot เนี่ยนะคะ ก็จะมาเฉพาะในคีย์ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการคีย์ภาษาไทยเนี่ย ทางร้าน Big Penguin เขาก็มีบริการยิงเลเซอร์ให้เสร็จสรรพเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเขาก็ออกแบบมาให้เป็นแบบ hot swappable สามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์เองได้โดยไม่ต้องบัดกรี ในส่วนของตัวสวิตช์เนี่ยนะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง แบบด้วยกัน ก็คือตัว Blue Pin U ที่เป็นแบบ Tactile แล้วก็ตัว Soul Silver ที่เป็นแบบ Linear นั่นเองค่ะ ตัวที่นุกเลือกมานะคะ แน่นอนว่า Linear Lover อย่างเราก็ต้องเลือกมาเป็น Soul Silver อยู่แล้ว โทนเสียงเนี่ยก็จะออกไปทางทุ้มๆ นุ่มๆ เสียงฟินๆ แล้วก็ไม่ดังจนเกินไปค่ะ ตัว พี ซี บี เนี่ยนะคะก็มาพร้อมกับไฟ RGB แบบ North Facing ซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อเสียอย่างเดียวที่นุกไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากเนี่ยคนที่เล่นตัวไฟ RGB ก็จะรู้กันดีว่าตัว South Facing ก็จะเข้ากับสวิตช์แล้วก็ Keycap อื่นได้ค่อนข้างจะดีมากกว่าเนาะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ในส่วนของโฟมต่างๆเนี่ยเขาก็มีการใส่มาให้แบบจัดเต็มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว case foam plate foam switch pad ต่างๆ ตัว plate เนี่ยนะคะก็จะมาเป็นแบบ flex-cut pc plate ค่ะ เพราะฉะนั้นนะ feeling การกดเนี่ยก็จะค่อนข้างมีความเด้งสู้มือ ไม่แข็งกระด้างจนเกินไป แล้วก็มีความ flexible ในระดับหนึ่งค่ะ ส่วนตัวเนี่ยนุกมองว่าไม่มีความจำเป็นต้อง mod อะไรเพิ่มเติมแล้วค่ะ และรุ่นนี้นะคะเขาก็มาพร้อมกับโครงสร้างแบบ Gasket Mount ด้วยค่ะ ในแง่ของการเชื่อมต่อเนี่ยนะคะ รุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อ Bluetooth ได้พร้อมกันสูงสุดถึง ห้า อุปกรณ์กันเลยทีเดียว โดยเราทำการกดปุ่ม เอฟ เอ็น Q W E R หรือว่า T นะคะ เพื่อเป็นการเลือกอุปกรณ์ที่ต้องการเชื่อมต่อ หลังจากนั้นเนี่ยให้กดตัว เอฟ เอ็น กับปุ่ม P เพื่อเป็นการเข้าสู่โหมด Pairing นั่นเองค่ะ ที่ตัวหน้าจอของเขาก็จะมีการบอกสถานะการเชื่อมต่อด้วยค่ะ ว่าเรากำลังเชื่อมต่อ Bluetooth อุปกรณ์ไหนอยู่ เรียกได้ว่าทำออกมาได้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการทำงานบนหลากหลายอุปกรณ์สุดๆ นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ในส่วนของตัวไฟ RGB backlight เนี่ย เป็นอะไรที่ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าเขาใส่มาให้แบบจัดเต็มสุดๆ ทั้งในเรื่องของสีสัน preset แล้วก็ความสว่างนะคะ ตัวนี้นะคะมี preset เดิมๆมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยค่ะ โดยเราสามารถเลือกปรับได้ทั้งสี เอฟเฟกต์ ความสว่าง และก็speed ของแอนิเมชันเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ายังไม่หนำใจพอเนี่ย สามารถไปดาวน์โหลด software ของเขามาลองเล่นได้นะคะ เขามีทั้งในโหมด sync กับเสียงเพลง และก็สามารถ custom เป็น preset ของตัวเองได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งที่เขามีมาให้ก็คือเจ้าตัวไฟ RGB Strip บริเวณ bottom case นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าให้พูดตามตรงก็ไม่ค่อยจะสว่างสักเท่าไหร่ หรือว่าถ้าวางบนโต๊ะตอนกลางวัน ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นไฟที่สะท้อนออกมา แต่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่ช่วยให้ keyboard ดูมีลูกเล่นและก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยรวมทั้งในแง่ของการออกแบบ ดีไซน์ และก็งานประกอบต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยค่ะสำหรับ keyboard ในราคาที่จับต้องได้ ตัวนี้นะคะก็มาในคอนเซปต์แบบว่า custom keyboard ที่ไม่ต้อง custom เอง เพราะว่าเขาทำมาให้หมดแล้วค่ะ ถือว่าตอบโจทย์ทั้งในแง่ของฟังก์ชัน การพกพา และก็การเชื่อมต่อที่สามารถทำได้ทั้งหลายอุปกรณ์ และก็หลายระบบปฏิบัติการ คราวนี้นะคะ เรามาลองฟัง sound test กันบ้างดีกว่าค่ะว่าเสียงเดิมๆออกจากกล่องเลย จะเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหลังจากได้ฟัง Sound Test กันไปแล้ว ส่วนตัวนะคะที่นุกชอบมากๆก็คือในเรื่องของ feeling การกดที่ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ โดยน้องคนนี้นะคะก็มีวางขายในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ในราคาที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Big Penguin ตัวจริงเรื่อง Mechanical Keyboard ยังไงเนี่ยเดี๋ยวนุกจะแปะลิงก์พิกัดเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิม พร้อมกับลิงก์ software เผื่อว่าใครอยากจะลองเล่นกันดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้นุกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นุกจะเอา gadget อะไรมารีวิวให้ดูกันอีก ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย